โอ้ย แลมโบ้ <laughs> ปาดคือเมาคักแท้ลูก ไหนแม่ดูสิ อู้หู นอนในหลืบน้อยๆ นี่ติ อันน้อย แม่แกล้งอีกแล้ว แม่แกล้งอีกแล้ว โอ๊ย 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 ไม่กินข้าวเหรอ ลุกกินข้าวได้แล้ว วันนี้ค่ำละ นอนทั้งวันเลยวันนี้น่ะ โอ๊ย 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 เหยียดขี้คร้านนะ เหยียดขี้คร้าน จะไปไหน ไปไหนลูก เออ แม่ปลุกให้กินข้าวเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ นอนคักนอนแน่มื้อนี่นะ ฮะ เฮ้ย แม่ปลุกกินข้าวละค่ำละ ปลุกเลย มื้อนี้นอนกว่าคู่มื้อพุ้นนะ ยังบ่อยากตื่น ตื่นได้แล้วลูก อ่ะ ตื่น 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 ตื่นกินข้าวได้แล้ววันนี้นะ โอ้ นอนดีเลยมื้อนี้เพิ่น เฮงไปไหนเฮงอ่ะ เฮงตื่นหรือยังอ่ะ เฮงไปแอบนอนอยู่ไหนเนี่ย โบ้แล้วปลุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปปลุกพี่เฮงตื่นดีกว่า ปลุกพี่เฮงไป ปลุกพี่เฮงตื่นได้แล้ว พี่เฮงตื่นยัง พี่เฮงอยู่หลังบ้าน พี่เฮงตื่นหรือยังครับ เดี๋ยวแม่ไปดูพี่เฮง โอ้ย นอนสบายจังเลยเดี๋ยววันนี้นะ วันนี้นอนสบายจังเลย นอนทั้งวัน นอนทั้งวัน ข้าวก็ไม่กินเหรอ ไปไหน ไปเรียกพี่เฮงไป เรียกพี่เฮงนะ อ่ะ เนี่ยก็น้อยๆ ก็นอนแหละ โอ้ เหยียดขี้คร้าน เหยียดขี้คร้าน แต่น้อยๆ ก็นอนดีทั้งวันเลยวันนี้เหรอ เออ เออ อีหล่ามื้อนี้นอนดีติลูก กินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยนอนใหม่เนาะ เนาะ ค่ำละ แล้วตื่นกินข้าวกันเดี๋ยวแม่ไปย่างไก่ให้ก่อน แล้วไปปลุกเฮงตื่น ตื่น ไปปลุกเฮงตื่นตื่นดีกว่า เดี๋ยวแม่ปลุกเฮงก่อนนะ พี่ถุงเงินไปไหนวะ พี่ถุงเงิน น้อยๆ ก็ตื่น โอ้ย เหยียดขี้คร้าน <laughs> เหยียดขี้คร้านนั่นน่ะ ได้ปลุก ผู้ใดก็ได้ปลุก มื้อนี้ผู้ใดก็ได้ปลุก มื้อนี้ไหนพี่ถุงเงินอยู่ไหน พี่ถุงเงิน เอ้า อยู่นี่เอง พี่ถุงเงินนอนอยู่กับปืนก็เย็นเย็น นอนกันเมิดมื้อเลยมื้อเนี่ย เออ บ่พากันลุก คันแม่บ่ปลุกก็บ่ลุก นอนดีคัก เฮงไปไหนเฮง ไปดูเฮงก่อน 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 เฮงอยู่ไหน อ้าว เฮงอยู่นี่เอง เฮงเฮง โอ้ พากันนอนดีมื้อนี้ บ่ลุกบ่ตื่นเลย หิวข้าวยัง หิวข้าวยังลูก ตื่นกินข้าวได้แล้ว ค่ำแล้วเนาะ นะ นอนนี่จังเลย เฮงรูปหล่อนอนนี่จังเลย อะยงยงกุย อะยงจังจุย เก่ง อะจิจิจิ ไอ้พ่อปลุกพี่เฮงก่อน ไปไหน เห็นแม่ย่างมาก็ย่างนำก้น ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่มาเบิ่งน้องๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณค่ะ